สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ดูดวงของชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมนะคะ คลิปทั่วไปประจำเดือนตุลาคมนะคะ ตัวตนของชาวราศีเมษเนี่ยได้แปดดาบ แปดดาบเนี่ยก็หมายถึงณวันนี้ ชาวราศีเมษที่กำลังมีปัญหาด้านการงาน ด้านอารมณ์ เหมือนกับ ใช้กำลังตัดสินมาก่อนนะเออเอาแบบนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ขาดทิศทางแล้วก็ปัญหาที่รุมล้อมทุกด้าน แล้วก็รอความช่วยเหลือณวันนี้นะคะชาวราศีเมษบอกว่ารอความช่วยเหลือแล้วกันใครนะที่จะมาช่วยเราได้ก็อยู่กันสองคนนั่นแหละค่ะอาจจะเป็นคู่รักก็ได้อาจจะเป็นคู่การงานก็ได้อาจจะเป็นผู้ที่ร่วมธุรกิจกันก็ได้นะคะใช้ได้หมดซึ่งกำลังอยู่ในสภาวะประสบปัญหารุมเร้าในขณะนี้นะคะของชาวราศีเมษนะคะ สิ่งที่มันเข้ามากระทบคุณนะวันนี้ที่ทำให้คุณต้องเป็นแปดดาบเนี่ยมันหมายถึงความคิดใหม่ๆความคิดจุดเริ่มต้นที่ดีๆหรือว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นมาซึ่งมันมากระทบกับคุณซึ่งคุณสงสัยจะไม่อยากให้เป็นเช่นนี้ใช่ไหมคะ คุณสงสัยจะไม่อยากให้เป็นเช่นนี้เพราะสิ่งนี้เข้ามากระทบคุณแรงมากๆเลยจนทำให้คุณต้องเป็นแปดดาบอะชาวราศีเมษ คู่นี้ต้องบอกอย่างนี้เลยอะคู่จะเป็นคู่กิจการงานหรือธุรกิจหรือคู่รักก็แล้วแต่นะคะเรามาพูดกันไปว่าเป็นคู่ผู้หญิงกับผู้ชายเพราะมันเกิดปัญหาละตอนนี้คนเนี่ยเขามีความคิดที่ดีขึ้นคุณไปจุดอะไรเขาให้ไม่รู้นะสิ่งที่คุณจุดมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่อยากให้มันเกิดอะเออเอาแบบนี้แล้วกันอืมคือมันมีคนคิดใหม่คิดดีคิด เอ่อทำจุดเริ่มต้นแล้วก็คิดคิดแบบในทางที่มันผ่องใสอะความสดชื่นความกระปี้กระเป๋าคือมันไม่ได้ไปไปเต้นตามกระแสคุณนะเอางี้แล้วกันซึ่งมันไปกระทบกับคุณมากเลยอันเนี้ยต้องบอกนิดนึงว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยไปกระทบกับคุณเยอะเลยคุณต้องยอมรับนะคะผลของการกระทำของตัวเองนะคะเนี่ยรู้อยู่แล้วอะว่ามันมันไปลำบากไปยากคุณรู้เลยเนี่ยคุณคิดไว้ล่วงหน้ารู้แล้วทำไมยังทำอะคะราศีเมษคะรู้แล้วทำไมยังทำนะคะรู้ไหมคะคนที่รู้แล้วทำเนี่ยมีความผิดสองเท่าหรือสามเท่าจากการกระทำผิดนั้นๆเลยนะคะ รู้แล้วยังปฏิบัติมันถือว่าผิดผิดแล้วผิดเล่าจงใจที่จะผิดอะค่ะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นโทษที่จะอยู่กับคุณก็คงจะเยอะหน่อยนะคะแล้วแต่นะคะอันนี้อดีตเนี่ยที่ผ่านมานานแล้วเนี่ย คุณทำอะไรก็ไม่รู้ละแต่มันสำเร็จทำเกี่ยวกับการทางไกลแล้วก็โอ้ยจะทำอะไรคุณก็รู้ไปหมดอะดักล่วงหน้าเขาได้หมดอะคุณก็สำเร็จคุณก็มี ระดับหนึ่งของคุณนะคือสามไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงการข่าวสารและความมั่นคงในระดับหนึ่งซึ่งประสบความสำเร็จว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่มันจะมีข่าวสารมาให้คุณก็ฟลุกมาตลอดฟลุกมาตลอดทำได้มาตลอดแต่วันหนึ่งที่มันเป็นตัวตนวันนี้แสดงมันไม่ฟลุกใช่ไหมคะอืมมันไม่ฟลุกบอกแล้วไงคะว่าความฟลุกมันไม่มีจริงถ้าคุณอะไม่ทำบุญทำกุศลไว้รองรับสิ่งนั้นมันจะหายไปนั่นคือสิ่งที่คุณเคยทำดีมาแล้วความฟลุกนั้นมันก็ตอบแทนคุณไปแล้ววันนี้คุณก็มารับกรรมที่คุณสร้างเถอะค่ะเพราะว่ามันได้แปดดาบที่ตัวตนคุณนะคะชาวราศีเมษเอาละค่ะต่อมานะคะก็เป็นพระราชาถือเหรียญนี่ก็หมายถึงคนคนนี้ เป็นผู้ชายที่มีเงินเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นคนที่เป็นระดับมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของกิจการนะนะคะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นพระราชาถือเหรียญเนี่ยตัวนี้จะเป็นผู้ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานพอผู้ชายคนนี้ผ่านมาไม่นานตายแล้วคุณเป็น Hermit เลยมหาเศรษฐีเข้ามามันน่าจะดีถูกถูกไหมคะแต่มันกลับกลายเป็นว่าเป็น Hermit Hermit เนี่ยก็หมายถึงว่าให้คุณเนี่ยอยู่สงบสุขและให้อยู่แบบสงบสงบอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะใฝ่ธรรมะอยากจะมีสัจธรรมบ้างสัจธรรมมันหมายความว่าไงออร่าคุณรู้ไหมอะเราก็ตอบให้เลยนะคะว่าสัจธรรมเนี่ยคือความจริงสิ่งที่คุณได้กระทำไว้คุณทำดีคุณได้ดีคุณทำชั่วคุณได้ชั่วณวันนี้คุณจะต้องสำรวจตัวคุณเองว่าคุณเนี่ยจะไปทิศทางไหนต่อไปก็เช่นกันมันจะไปพ้องกับตัวตนของคุณคือคุณได้แปดดาบ ตัวแปดดาบเนี่ยมันหมายถึงหาทางออกไม่เจอแล้วเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เช่นกันที่ให้คุณเนี่ยนึกถึงเลยว่านึกถึงถึงตัวเองให้มากที่สุดว่าคุณจะไปทางไหนดีคุณจะไปทางไหนต่อเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่จะได้ตัดสินใจของคุณแล้วถ้าตัดสินใจ ผิดทีนี้ก็ลงเหวไปเลยเพราะว่า ก็ดูสิคะปิดตาแล้วแปดดาบอย่างเงี้ย ให้หยุดอยู่เฉยๆเหมือนจะถูกจองจำอะไรประมาณเนี้ยนะคะเหมือนจะโดนจองจำแต่ก็ต้องทนไปนะคะเพราะว่า ก็สิ่งที่เรากระทำเราก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่ามีกระบวนการยุติธรรมเข้ามาด้วยคือ justice นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ของชาวราศีเมษเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมในช่วงเดือนตุลาคมหรือตอนที่คลิปเราออกเนี่ยคุณอาจจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะเกี่ยวกับคดีความแล้วก็การตัดสินแล้วก็การต้องอยู่กับตัวเองสำรวจตัวเองแล้วก็ต้องนิ่งเพราะไปไหนไม่ได้โดนแปดดาบล้อมปิดตาไม่ต้องทำอะไรมันแล้วก็อยู่ไปอย่างเงี้ยค่ะเมื่ออดีตเคยสำเร็จมาก่อนเคยย่ามใจเพราะว่าทำอะไรก็รู้ล่วงหน้าดักเขาไว้ถูกหมดก็เลยได้เป็นกำไรกำไรกำไรต่อมาก็มี ปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขมากที่สุดเลยมันได้เดทเดทเนี่ยก็หมายถึงว่า มันจบสิ้นนะปัญหาทุกอย่างมันจบสิ้นมันจบจริงๆเลยค่ะ จบเพื่อที่จะไปต้องไปเริ่มต้นใหม่เพราะมันไปตรงไปตรงกับตัวตนคุณมากๆเลยนะคะตัวตนคุณมันแปดดาบ เมื่อแปดดาบขึ้นแล้วมาปัญหาที่คุณอยากแก้ไขมันคือเดทหมายถึงว่าสิ่งที่คุณกระทำมันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้วมันยังจะแก้ไขไม่ได้นอกจากให้มันจบลงไปและเริ่มต้นมันใหม่ ถามว่าแล้วมีแนวทางแก้ไขไหมอ่ะเอ่อเราก็จะบอกคุณว่า ให้คุณนะคะมองหาคนที่มีคุณธรรมแล้วก็มีความฉลาดแล้วก็มีความดีอยู่ในตัวเองอะนะคะคนคนนี้จะช่วยได้จะช่วยแนะนำจะช่วยนู่นนี่นั่นได้แต่ว่าเราบอกไว้ก่อนนะคะว่าคนดีเก่งฉลาดเนี่ยหายากนะคะไม่ใช่หาง่ายๆแล้วคนอย่างคุณเนี่ยจะเจอหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบเพราะคนดีก็ต้องให้คนดีเขาเจอนะคะซึ่งเราไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นเราจะได้เจอหรือเปล่าไม่รู้รู้แล้วแต่ว่าบุญกุศลแต่บุญกุศลที่คุณได้กระทำคุณก็ใช้ไปในอดีตแล้วนะคะเคยประสบความสำเร็จเคยนู่นเคยนี่มาก่อนแล้วไงคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันถามว่าจะมีทางแก้ทางแก้ไขไหมก็ไปฟังอะไรที่มันแตกต่างออกไปจากตรงนั้นก็ได้นะคะเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาเป็นนักวิชาการหรือรู้จริงหรือว่าเป็นคนที่สามารถอธิบายฟ้าดินอธิบายได้ทุกเรื่องอะอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องไปฟังเขาพูดเพราะคนคนนี้จะมีเงินมีทองสยบอารมณ์แล้วก็สยบปัญหาแนวทางแก้ไขทั้งปัญหาอารมณ์ปัญหาการงานปัญหาการขัดแย้งปัญหา ที่เราไม่สามารถออกไปจากปัญหาได้อะผู้ชายคนนี้เขาจะสามารถที่จะพาคุณออกไปจากปัญหาได้สิ่งที่คุณน่ะคาดคิดอยู่ในใจ ก็หมายถึงว่ามันเป็นราชินีราชินีพระจันทร์นะนะคะคืออาจจะมีความไม่แน่นอนในจิตใจของตัวเองมันไม่อยากจะเชื่อมันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้คือก็เถียงไปอยู่นั่นน่ะคือคนเราเนี่ยเมื่อเวลามันหาทางออกไม่เจอเนี่ยมันจะคิดหลายหลายร้อยแปดพันเก้ามากเลย มันจะหาทางนู้นทางนี้ก็ไม่ได้คือมันไม่แน่ใจเพราะมันมันเสียหลักแล้วไงคะคือปกติเราเคยมั่นใจเราเคยทำได้แต่พอพอมามาแล้วมันไม่ใช่ละมันเราไม่สามารถรู้อะไรได้แล้วเราไม่สามารถมีคนส่งข่าวเราไม่สามารถอะไรได้เลยอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างลงไปเนี่ยเรากลัวความผิดพลาดมันมากเขาว่าอย่างนี้เออเรากลัวความผิดพลาดมันมาเยือนเราทุกวันนี้เราก็แย่อยู่แล้วถ้าเราเกิดตัดสินใจลงไปอีกเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับเราอีกเราก็ยังไม่รู้ถ้ามันดีซะมันก็ดีไปแต่ถ้ามันไม่ดีล่ะผลที่เรารับอยู่เนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วเราก็กลัวมันเป็นอย่างนี้เลยมันรู้สึกแบบไม่แน่ใจแล้วจากคนที่เคยมั่นใจนะคะราศีเมษจากคนที่เคยมั่นใจแต่วันนี้กลับกลายเป็นคนอารมณ์สองขั้วไปละที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยดีตัดสินใจโป๊ะไปเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมันจะกลายเป็นบอกว่าอันนี้ดีแต่กลับกลายเป็นบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการแย้งของตัวเองมันก็เลยกลายเป็นราชินีพระจันทร์ไปนะคะบทสรุปเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะเขาบอกว่าในเร็วๆเนี้ยจะมีพันธมิตรเนี่ย ทางธุรกิจเนี่ยนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้คุณ เขาบอกงี้ ตัวสุดท้ายนะ แสดงว่าคุณต้องแก้ไขได้ บางอย่างเนี่ยคุณอาจจะต้องแก้ไขได้ แล้วก็บางอย่างอาจจะต้องคิดนานหน่อย แต่ว่าสุดท้ายใบสุดท้ายเนี่ยบอกไว้เลยนะคะว่าคุณจะมีพันธมิตรทางธุรกิจที่ดีนะคะนำความสำเร็จแล้วก็นำเงินทองธุรกิจใหม่ๆมาให้คุณได้ได้ได้ทำนะคะ แต่ถามว่าทำแล้วสำเร็จไหมเนี่ยเรายังไม่กล้า confirm ตอนนี้นะคะ เพราะว่านั่นมันคืออนาคตต้องดูปัจจุบันนี้ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยในการที่คุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี่ยมันผ่านกระบวนการยุติธรรมแบบไหน เมื่อหลังจากการที่ผ่านกระบวนการยุติธรรมไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่าการตัดสินเรียบร้อยแล้วการสำรวจตัวเองของคุณเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายถึงโอกาส โอกาสนั่นก็คือใบสรุปนั่นคืออนาคตนะคะ ที่ก็น่าจะอีกสักประมาณ สี่ห้า เดือนหรือไม่ก็เป็นปีก็ได้นะคะ เพราะว่าในไพ่เนี่ยมันสิบ มันสิบใบ สิบใบเนี่ย ตอนนี้ตัวคุณอ่ะอาจจะเป็นการที่กำลังมีปัญหากำลังหาทางออกไม่เจอใช่ไหมคะ ก็อาจจะเจอไปสักเดือนหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วพอต่อมาคุณมาเจอผลกระทบผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราดูเนี่ยแค่สิบกว่านาที แต่ชีวิตจริงของคุณเนี่ยอาจจะเป็นสิบปีก็ได้นะคะ ที่จะไปเจอธุรกิจใหม่เนี่ย มันไม่แน่เสมอไป อยู่ที่บุญกุศลที่คุณสร้าง และการสำนึกที่คุณมี ถ้าคุณมีการสำนึกโอกาสมันก็เร็วขึ้น แต่ถ้าคุณไม่สำนึกอะไรเลยโอกาสมันก็ถอยห่างไปอีก เพราะบุญกุศลเมื่ออดีตคุณใช้หมดไปแล้วไงคะ คือเมื่อแต่ก่อนเนี่ยคุณเคยทำอะไรมันก็สำเร็จย่ามใจไงว่าคุณอุ้ยสำเร็จอะไรฉันก็ได้ข่าวก่อนคนอื่น คือคนเราอะเราบอกแล้วว่าให้อยู่อย่าง ระมัดระวังตัว อย่าอยู่อย่างประมาท เมื่อไหร่ถ้าคุณอยู่อย่างประมาทนะคะ ความฉิบหายจะมาเยือนเนี่ยค่ะ มันเข้ามาเลย อยู่ในราศีเมษ เมื่อไหร่ถ้าคุณประมาท เมื่อนั้นความฉิบหายมาแน่นอน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะรอคนมายื่นสิ่งดีๆให้เราเป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของโอกาส เป็นเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ ก็รอไปก่อน เพราะว่าณวันนี้คุณจะต้องสู้กับตัวคุณเองก่อน บอกออร่าเป็นปีสิบปีเลยเหรอ ไม่หรอกค่ะ บางคนก็เร็ว บางคนก็ปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็อย่าลืมสิคะ เวลาคุณได้รับความสุขคุณใช้มันไปแล้ว เราบอกเลยนะคะว่าความทุกข์เนี่ย จริงๆมันก็แป๊บเดียวเท่ากัน สามเดือนเท่ากัน แต่คุณจะรู้สึกว่าความทุกข์เนี่ยมันนาน เพราะอะไรรู้ป่ะ มันไม่มีความสุขไงคะ มันหายใจเข้าหายใจออกมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยอย่างนั้นเฮ้ยอย่างนี้ ก็สิ่งที่เราทำอะนะฮะ มันจะเข้ามากระทุ้งแล้วมันก็จะเข้ามาตีจิตใจที่ที่เราเคยทำไว้อะเราทำอะไรไว้อะต้องถามอย่างนั้นว่าเราทำอะไรไว้ เราจะมีความสุขเลยมันเป็นไปไม่ได้ คุณลองจับบุญกุศลสิคะ แล้วคุณจะไม่ทุกข์แบบนี้หรอก นี่คุณไม่ได้จับบุญกุศล คุณจับความกระหาย ความอยากได้ ความอยากมี ความอยากเท่าเทียมคนอื่นอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นกบอ่ะเราก็เป็นกบไปสิคะจะต้องไปอยากเป็นนกเป็นกาคุณเคยฟังนิทานไหมคะที่กบอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อะค่ะนั่นแหละสุดท้ายเขาก็เป็นกบอยู่วันยังค่ำเนี่ยกบมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นมีปีกบินเป็นนกเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นอะไรเราต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดและไม่ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นนั่นนะคะคือการทำดีสำหรับตัวเราเองและเราค่อยออกมาสู่สังคมออร่าบอกนะคะทุกคลิปเลย เราก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่าทุกคนจะฟังออร่าหรือไม่ฟังหรือรำคาญหรือทุเรศหรืออะไรก็แล้วแต่ออร่าไม่ได้ไม่ได้บอกนะคะว่าพูดแล้วทุกคนต้องฟังไม่ใช่นะคะเราแค่มาแนะนำแล้วก็บอกกล่าวคุณในในฐานะที่บางที บิดามารดาคุณก็ไม่ได้บอกเพราะไม่มีเวลาได้คุยกันหรือไม่ก็ไม่เคยจะได้ได้ยินเลยไอ้คำแบบเนี้ยใช่ไหมคะเราเลวอยู่ก็พลิกเป็นคนดีกลับตัวกลับใจสมัยมันไม่เสียหายหรอกค่ะเพราะเรายังไม่ได้เดินสุดสายทางเรายังไม่ได้เดินไปจนสุดมุมแล้วต้องเหวแล้วลงไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันเมื่อไหร่ถ้าเรายังไม่ได้ก้าวตกลงไปในเหวอ่ะเรายังมีโอกาสกลับตัวเสมอๆนะคะทุกคนเขาให้โอกาสเสมอๆนอกจากคุณมันกลับไม่ได้แล้วมันกู่ไม่มาแล้วเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นออร่าฝากด้วยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Aura Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ